สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ วันนี้นะคะข้าวทิพย์ได้มาทำสีผมใหม่ค่ะนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ผมข้าวทิพย์ก็ทำสีผมมาแล้วนะคะ แต่ว่าผมก็เริ่มยาวแล้วนะคะ ประมาณ สี่ห้า นิ้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องมาทำสีแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยขอบคุณสำหรับพี่โอเดตนะคะ ที่ให้ข้าวทิพย์ได้มีโอกาสมาทำสีผมที่ร้านนะคะ Odet Studio นะคะ ที่หน้ามอรังสิตนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลย วันนี้ผมสวยมากๆนะคะ ทำสีผมพร้อมกับบำรุงด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะ อยากมาทำสีผมสวยๆพร้อมบำรุงนะคะ สวยๆแบบข้าวทิพย์นะคะ ก็สามารถเชิญมาได้นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจก็ได้นะคะ กับเพจ Odet Studio นะคะ หรือว่าทางช่อง YouTube Odet Studio นะคะ ฝากด้วยนะคะ สำหรับแฟนๆที่อยากมีสีผมสวยๆเหมือนข้าวทิพย์นะคะ เชิญได้นะคะที่ร้าน Odet Studio ที่หน้ามอรังสิตค่ะ ก็ข้าวทิพย์ก็กำลังถ่ายละครอยู่เรื่องสุดรักแซ่บอีหลีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มีผลงานเพลงล่าสุดก็คือนาทีไผนาทีมั่นเนาะนะคะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องที่อยู่ใกล้มอรังสิตนะคะ แวะมาได้นะคะที่ร้าน Odet Studio นะคะ พี่โอเด็ตน่ารักมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะที่ Odet Studio ด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
สำหรับแฟนๆนะคะที่ชื่นชอบในการสีผมสวยๆทำสีผมสวยๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Odet Studio นะคะ ทางช่อง YouTube Odet Studio ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ